วันนี้เรามาพบกันในรายการอาคมลงครัวอีกแล้วนะครับผมซึ่งเสียงกูเป็นอะไรกัน
A few moments later.
ชื่อรายการเราจริงๆนะอาคมลงครัว อยากจะบอกก่อนรายการเราเนี่ย รสชาติอาหารหรือหน้าตาอาหารอาจจะไม่เหมือนช่องอื่นนะครับผมเพราะว่า เราปรับใช้หรือประยุกต์ใช้ให้กับเข้ากับข้าวของที่เรามีในบ้านบางทีซอสหมดอย่างเงี้ยใส่อย่างอื่นแทนอะไรอย่างนี้ โอเคครับวันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดพริกแกงหมูสามชั้นซึ่งเราจะไม่ใส่ผักอะไรเลยนะครับเพราะว่าไม่กินผักไงตอนแรกจะไปเก็บ ใบมะกรูดจะไปเก็บใบมะกรูดหลังครัวแต่แม่งไม่มีต้นมะกรูดเลยมีแต่ต้นมะนาวทุกคนกูจะไปเก็บมะนาวมาผัดมันก็ไม่ใช่เรื่องปะ เราก็เลยแบบตัดสินใจไม่ใส่เลยดีกว่าจบ ดูวัตถุดิบกันเลยครับว่าวันนี้เรามีอะไรกันบ้างซึ่งเมนูนี้บอกเลยว่า ไม่เกิน50 บาททุกคนกินได้ทั้งครอบครัวโอเคครับวัตถุดิบของเราในวันนี้ได้แก่หมู3ชั้นที่จะมาใส่ในผัดนะครับผมแล้วก็มี อันนี้เราซื้อมานะครับถุงละ5 บาท2ถุงราคามันก็ไม่ได้แรงอะไรนะราคาเข้าถึงทุกคน10 บาททุกคน กลิ่นมัน ข่าทุกคน รู้จักต้นข่าไหมแล้วก็ทุกคนดูเนื้อ texture มัน ดูเผินๆมันก็ดูเหมือนที่อื่นนะครับแต่ นั่นแหละกลิ่นข่ามันแรงมากแต่ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเพราะยังไม่ได้ผัด นะ ก็มีแค่นี้แหละครับหมู3ชั้นกับ ชิบหายละ โอเคครับเอาหมูไปล้างมานะฮะเพราะว่าเมื่อกี้มันร่วงใส่เตาทุกคน เกือบ <laughs> ไม่ได้กินแล้วนะครับเพราะมันร่วง เป็น หมู โอ๊ยโอ๊ย ทุกคน โจ๊ะโอเคครับเสร็จแล้วนะครับผมแทบเอาน้ำตาแทบเล็ดเหมือนกันนะทุกคน ฉุนมากพี่แกงอันเนี้ย ฉุนมากนะฮะที่เราไม่ใส่ผักอะไรเลยเพราะว่า มันไม่มีนะครับแล้วเราก็ไม่กินด้วยเลยไม่ใส่นะครับผม หน้าตามันก็ออกมาประมาณนี้นะครับผมชิ้นนี้แล้วกันทุกคนเนี่ยดูนะฮะ ควันยังลอยเลยครับในกล้องนี้มองไม่เห็นนะฮะ ควันแบบลอยน่ากินมากโอเคเรามาชิมกันนะครับ อร่อยนะครับผมแต่คือ ตอนนี้ยังทานไม่ค่อยสะดวกนะครับต้องเอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าเจ็บฟันนะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง บิ๊ก เม๊าะด้วยนะครับผมถ้าอยากให้รายการอาคมลงครัว EP หน้าทำเมนูอะไรนะครับเม้นต์มาเลยครับผมจะทำตามที่ทุกคนบอกนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวกินข้าวทานยาแก้ปวดก่อนเพราะปวดฟันไปแล้วครับบ๊ายบาย